สุขสันต์วันเกิดครับแม่
ขอบใจจ้ะลูก
อ้าวของขวัญวันเกิดครับรับไว้ก่อนแม่นี่ อันนี้เป็นเงินก้อนที่ผมอยากจะให้แม่นะครับเป็นของขวัญวันเกิด
โอ๊ย
อันนี้ดอกไม้
ไม่เป็นไรหรอกลูกแม่มีเงินพอใช้อยู่ลูกเก็บไว้ใช้เถอะ
โอ้ยไม่ต้องแม่ผมตั้งใจให้อยู่แล้วรับไว้
แม่คะแล้วนี่เงินที่หนูเก็บเพื่อวันนี้เลยค่ะหนูเอาให้แม่นะ แล้วก็ของบำรุงด้วยค่ะแม่
ไอ ไม่เป็นไรหรอกลูกแม่มีเงินไอเก็บไว้ใช้เองเถอะลูกอะ
ไม่เอาค่ะแม่ วันนี้เนี่ยเป็นวันสำคัญของแม่หนึ่งปีเนี่ยมีแค่ครั้งเดียวเพราะฉะนั้นเราทุกคนเนี่ยเห็นว่าวันนี้เป็นวันสำคัญที่สุดค่ะ
ค่ะสุขสันต์วันเกิดนะคะแม่ขอให้แม่มีความสุขแบบนี้ทุกปีเลยนะคะนี่เป็นเงินที่หนูตั้งใจเอามาให้แม่เลยนะแม่เก็บไว้เถอะค่ะ
ขอบใจนะ งั้นไปรอแม่ที่บ้านก่อนนะลูกนะ
ได้แม่
ได้ค่ะ
กินข้าวด้วยกันนะ ไป โอ้ย นี่เราก็รอมาตั้งนานแล้วนะเนี่ย เมื่อไหร่แม่จะมาเนี่ย โทรหาแม่ดิไอ้
อืม ฮัลโหลแม่เมื่อไหร่จะกลับมาสักทีอะมัวแต่ทำนาอยู่นั่นแหละกับข้าวเย็นหมดแล้วนะ
จ้าลูกรอก่อนนะรอแม่ก่อนนะลูกนะ
ยังไม่มาเหรอ
แม่บอกให้รอดิ
โอ้ ฉันว่านะ แม่มันต้องรอพี่นี้กลับมาแน่เลยอะ
โอ๊ยแม่ก็รอมันกลับมาแบบนี้ทุกปีนั่นแหละ
โอ้ยฉันไม่เข้าใจเลยแม่จะรออะไรนักหนากับอีลูกที่เก็บมาเลี้ยงเนี่ย รอไปก็ไร้ประโยชน์วันๆไม่เห็นทำประโยชน์อะไรได้เลยฉันรอจนหิวจะตายอยู่แล้ว
เออจริงด้วย หนูเนี่ยได้ข่าวว่าบริษัทมันอะล้มละลายไปแล้วนะ อีกอย่างเนี่ยก็คงไม่กล้ากลับมาแล้วแหละ หนูว่านะอาจจะไปเป็นขอทานอยู่ที่ไหนสักแห่งก็ได้
ก็สมควรแล้ว พวกเราเตือนมันตั้งกี่ครั้งแล้วมันเคยฟังไหมล่ะ มันล้มละลายเนี่ยทุกอย่างมันพังมันไปขอทานน่ะก็ถือว่าเป็นเวรเป็นกรรมมันแล้วกันนะ
ก็จริงคนแบบนี้เนี่ยไม่ได้น่าสงสารเลยสักนิด
นิกเอ้ย ปีนี้จะกลับมาเยี่ยมแม่หรือเปล่าลูก แม่รู้ว่าลูกลำบาก แต่แม่ก็ยังอยากให้ลูกกลับมานะ
นี่แม่ยังรอเราอยู่เหรอเนี่ย
เป็นไงบ้างวะ อ่ะแม่กินอันนี้นะ กินเยอะๆเลยนะผมซื้อ แม่ แม่จะไปรอมันทำไมอะแม่รอไปก็เสียเวลา
ใช่แม่ อย่าทำให้เสียบรรยากาศได้ไหม
แม่ไม่ต้องไปรอมันหรอกบริษัทไอพี่นิกเนี่ยมันล้มละลายไปแล้วรอไปก็เปล่าประโย ชน์
แม่ครับ ผมกลับมาแล้วครับ
นิกกลับมาแล้วเหรอลูกแม่รอกินข้าวอยู่พอดีเลยกินข้าวด้วยกันก่อนลูกแล้วเข้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งนั่งดิ ดูสภาพตัวเองนี่เนี่ย โสกโปรกก็โสกโปรกเหม็นก็เหม็นอีกมันจะมานั่งอีกยืนอย่างนั้นน่ะ
พี่นิก ไหนบอกว่าไปอยู่ในเมืองแล้วจะเป็นเจ้าคนนายคนจะมีเงินทองเยอะแยะไม่ใช่เหรอเมื่อไหร่กลับมาบ้านสภาพเนี้ย
ใช่ ดูสภาพตัวเองสิ น่าสมเพชจริง
นี่ถ้าพี่เชื่อแม่แล้วไปทำงานที่โรงงานอย่างที่แม่บอกนะป่านนี้เนี่ยมีกินมีใช้ไม่ต้องมาอดอยากเลยดูเสื้อผ้าดิเสื้อผ้าดีๆยังไม่มีใส่เลย
ไม่ต้องไปฟังหรอกลูก นั่งกินข้าวก่อนมา
แม่ครับ ผมว่าผมกลับดีกว่าครับ ที่นี่คงไม่มีใครอยากต้อนรับผม
เดี๋ยวก่อน จะรีบไปไหนพวกฉันยังพูดไม่จบเลย
นี่ ผมบอกอะไรอย่างหนึ่งนะ พี่ไม่กลับบ้านมาตั้งหลายปีเนี่ย นึกว่าจะมาในสภาพที่รวยโอ้โหนี่มาในสภาพที่จนขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยฮะ
ใช่วันนี้เนี่ยเป็นวันเกิดแม่ด้วยรู้หรือเปล่าว่าพวกฉันเนี่ยให้เงินแม่คนละเท่าไหร่แล้วดูพี่สิ เอาอะไรมาให้แม่บ้าง มีแต่ไอ้ ถุงเน่าๆสายลุงเนี่ยนะ น่าสมเพชว่ะ
วันเกิดแม่ทุกทีอะนะ เราก็ต้องมานั่งรอพี่ รอแล้วรออีก สุดท้ายแล้วได้แหละ ได้ขอทานกลับบ้านเนี่ยนะ
หุบปากกันได้แล้ว นี่ นี่เขาเป็นพี่ของพวกแกนะ เป็นพี่น้องกัน ยังไงความสัมพันธ์ของพี่น้องอ่ะมันก็ไม่มีวันที่จะขาดไปได้ ถึงนี้เขาจะไม่ใช่ลูกแท้ๆของแม่แต่แม่ก็รักเขา เหมือนลูกแท้ๆไม่ต่างอะไรกับพวกแกเลยทำไมพวกแกพูดกับพี่ชายของแกแบบนี้ฮะ พวกแกจำไม่ได้แล้วเหรอว่าตอนเด็กๆอ่ะใครที่เป็นคนดูแลพวกแก ซักเสื้อซักผ้าให้สะอาดให้พวกแกได้มีเสื้อผ้าดีๆใส่ แล้วพวกแกจำไม่ได้เหรอตอนที่พวกแกเรียนหนังสือจนเข้ามหาวิทยาลัยอ่ะ ใครกันที่ส่งเสียเลี้ยงดูพวกแกถ้าไม่ใช่พี่นิกของแกพี่ชายแกที่ทำงานอาบเหงื่อต่างน้ำเอาเงินมาจ่ายค่าเทอมให้พวกแกทำไมแกทำกับพี่เขาแบบนี้ฮะถึงนิกเขาจะไม่ใช่ลูกแท้ๆของแม่แต่เขาทำหน้าที่ได้ดีกว่าลูกแท้ๆของแม่ซะอีก
แม่ครับ ขอบคุณนะครับแม่ ถึงแม่จะเก็บผมมาเลี้ยง แต่แม่ก็เลี้ยงผมเหมือนลูกแท้ๆคนหนึ่ง ขอบคุณจริงๆนะครับแม่ ที่แม่ไม่รังเกียจผมเลย ผมจำได้ดีเลยนะครับ ตอนที่ผมยังเด็ก เพื่อนๆพากันรังแกผม ล้อผมว่าผมเป็นลูกไม่มีพ่อไม่มีแม่ แต่ก็มีแม่นี่แหละครับ ที่ปกป้องผมมาตลอด แม่บอกกับทุกคน ว่าผมคือลูกแท้ๆของแม่คนหนึ่ง ผมจำคำนั้นได้ดีเลยนะครับ แล้วแม่ก็ยังบอกผมอีกว่า การมีครอบครัว การมีพี่มีน้อง พวกเราต้องช่วยเหลือกัน แต่ว่า
แต่ว่าอะไรอะฮะ แต่ว่าพี่จนนี่ไง นี่กลับมาเนี่ยต้องการอะไรเหรอ กลับบ้านมาอยากอยู่ฟรีกินฟรีอย่างเงี้ยนะ
พอเถอะพี่วิน เดี๋ยวแม่ก็ว่าเราอีกหรอก
รู้ละ เพราะว่าไปทำงานในเมืองมันไม่รุ่งใช่ไหมเลยต้องกลับบ้านมา นี่คิดว่าจะหยิบอะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านไปดิ
ไอ้ ตราบใดที่แม่ยังอยู่บ้านหลังนี้ บ้านนี้ก็เป็นบ้านของพี่นิกเหมือนกัน นิก ลูกจะอยู่นานเท่าไหร่ก็ได้นะ
ผมไม่อนุญาต
หนูก็ไม่อนุญาต
หนูก็ไม่อนุญาตค่ะ
ท่านประธานครับ นี่คือเงินสดที่ท่านประธานให้ผมเตรียมไว้ครับ
ขอบใจมากนะ นายกลับไปทำงานเถอะ
ครับ
แม่ครับ ในนี้มีเงินอยู่ห้าล้านบาท เป็นเงินที่ผมตั้งใจเก็บให้แม่มาตลอดหลายปี ผมอยากให้แม่อยู่สุขสบายนะครับ แล้วก็ ผมซื้อบ้านให้แม่ด้วยนะครับ เป็นบ้านหลังใหญ่เลย อยู่ในตัวเมือง แม่รับไว้นะ
นิก เงินเยอะขนาดนี้มันมันมากไปแล้วลูกนะ
ไม่มากไปหรอกครับแม่ ถ้าเทียบกับสิ่งที่แม่มอบให้ผมนะ จริงๆแล้ว ผมไม่ได้ล้มละลายหรอกนะ แต่ผมยอมรับนะครับ ว่าที่ผ่านมาบริษัทผมแย่จริงๆ แต่ผมก็ผ่านมันมาได้แล้ว แล้วตอนนี้บริษัทของผม ก็กำลังเติบโตครับ
จ้ะลูก แม่รู้อยู่แล้วล่ะว่าลูกแม่ต้องทำได้
ชิว แล้วแกไปเอาข่าวมาจากไหนฮะว่าพี่นิกมันล้มละลายอะมั่วมากเลย
ก็เพื่อนหนูบอกมาแบบเนี้ยพี่
นี่ พี่เป็นเจ้าของบริษัทเหรอ <laughs> เมื่อกี้แค่ล้อเล่นนะพี่
<laughs> พี่ก็รู้ใช่ไหมว่า พวกเราก็ชอบพูดล้อเล่นกันอย่างนี้อยู่แล้วว่าตอนนี้พี่เป็นคนใหญ่คนโตมีเงินแล้วก็พาพวกเราไปอยู่ด้วยสิเนอะ
ใช่พี่ บ้านพี่ก็ตั้งหลังใหญ่อ่ะ พี่ก็พาพวกเราไปอยู่ด้วยสิ ว่าแต่ทำไมพี่ยังแต่งตัวจนๆโทรมๆอย่างนี้อีกล่ะ
ถ้าวันนี้พี่ไม่แต่งตัวจนจนโทรมแบบเนี้ย พี่จะรู้เหรอ ว่าพวกแกคิดกับพี่ยังไง แต่ตอนนี้พี่รู้แล้ว ว่าพวกแกจะยอมรับพี่ได้เนี่ย ก็ต่อเมื่อรู้ว่าพี่รวย พวกแกจำไว้เลยนะ พวกแกจะไม่ได้อะไรจากพี่สักอย่าง ถ้าพวกแกอยากได้อะไร พวกแกต้องหาเอาเอง พี่ไม่มีให้แก
พี่นิกพี่จำได้หรือเปล่าว่าตอนเด็กๆเนี่ยพี่รักฉันที่สุดเลยนะ แล้วสิ่งที่ฉันพูดไปเมื่อกี้มันก็แค่เรื่องล้อเล่นเองอะไม่เห็นต้องโกรธขนาดนั้นเลย
ไอ้ นี่แกยังจำได้อยู่เหรอ ว่าตอนเด็กๆพี่รักแกที่สุดอะ แล้วสิ่งที่แกพูดกับพี่เมื่อกี้นี้ล่ะ แกลืมไปแล้ว พี่จะบอกพวกแกให้รู้ไว้นะ ว่าคนจน ไม่ใช่คนที่ไร้ค่าหรอก แล้วคนรวยอ่ะ ไม่ใช่ว่าจะประสบความสำเร็จเสมอไป
ใช่ นิกพูดถูก พวกแกทำตัวแบบนี้แม่ผิดหวังมากเลยนะ
แม่ครับ แม่ไปอยู่บ้านหลังใหม่ด้วยกันนะครับ ผมอยากให้แม่อยู่อย่างสุขสบาย แม่เลี้ยงพวกเรามาตั้งแต่เล็กจนโต แม่คงลำบากมากเลยอะ และถ้าพวกน้องๆอยากเข้าไปเยี่ยมแม่ ก็ได้นะครับ ผมไม่ติดใจอะไร
นิก แต่ว่าถ้าแม่ไปอยู่ในเมืองคนเดียวอ่ะ แม่กลัวว่า มันมันมันจะไม่ชินนะสิ
แล้วก็พาพวกเราไปอยู่ด้วยไงพี่
ฝันไปเถอะ แม่ครับ แม่ลำบากมามากแล้วอ่ะ ผมอยากให้แม่อยู่สุขสบายบ้างนะครับ ผมจะเป็นคนดูแลแม่เองตั้งแต่นี้เป็นต้นไปอ่ะแม่ไปอยู่กับผมนะ แล้ววันนี้วันเกิดแม่ผมจะพาแม่ไปทานข้าวในเมืองนะครับผมจองร้านอาหารไว้ให้แล้ว
จ้ะ
พี่นิก แล้วพวกเราล่ะ
ไว้วันหลังแล้วกัน นี่พวกแกจำไว้เลยนะ ว่าเวลาที่เรามีเงินเนี่ยอย่าได้ไล่เที่ยวไปดูถูกใครเขาล่ะ เพราะว่าคนที่น่ารังเกียจที่สุดเนี่ย คือคนที่มีหัวใจที่สกปรก
คนเราอ่ะ เลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะปฏิบัติกับพี่น้อง แล้วก็คนในครอบครัวได้ ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จักเห็นคุณค่า ไม่รู้จักทำดีต่อกันตั้งแต่อยู่ในบ้านน่ะ พวกแกก็อย่าหวังเลย ว่าคนข้างนอกเขาจะมองเห็นคุณค่า หรือว่าเขาอยากจะทำดีกับพวกแก แม่พูดแค่เนี้ย หวังว่าพวกแกทุกคนจะกลับไปคิดทบทวน แล้วก็ปรับปรุงตัวสมัยนะ
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
พี่นิก แม่
แม่
พี่นิก พี่
แกมั่วชิว
ก็มันพูดมาแบบนี้จริงๆอะพี่
พี่แบม พี่กลับมาแล้วเหรอคะ
ยังมีหน้ากลับมาอีกเหรอ
แม่
ปุบปาก ฉันไม่มีลูกสาวแบบแก
พี่แบมพี่แบมอย่าไปเลยนะ
ปล่อย
แบมอย่าไปเลยลูก ไอ้หมอนั่นมันไม่ได้รักลูกหรอกมันมาหลอก
ขนุนเขาไม่ได้หลอกหนูหรอกค่ะทำไมแม่กับน้องเนี่ยไม่เชื่อใจขนุนบ้างเลยอ่ะ
พี่จำไม่ได้หรือไงคราวที่แล้วเนี่ยพี่หนุนขโมยเงินพี่เพื่อไปเล่นการพนันจนหมดตัวนะพี่อย่าไปเลยนะพี่อยู่นี่เถอะนะ
นี่ แกหุบปากไปเลย มันเป็นเรื่องของครอบครัวฉันแกมายุ่งอะไรด้วย แกน่ะมันก็แค่ลูกเลี้ยงอย่าสำคัญตัวเองไปหน่อยเลย
แบม ทำไมพูดกับมุกแบบนั้นล่ะมุกเขาก็แค่เตือนเขากลัวแบมจะหลงผิด
หลงผิดเหรอคะ ที่หนูเป็นแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าแม่นั่นแหละทำ ในสายตาแม่เนี่ยก็มีแต่มุก ไม่เหมือนกับขนุนอะเขาทำให้หนูเห็นว่าความรักอะคืออะไร
ไอ้หมอนั่นมันเอายาอะไรให้แกกินทำไมแกหลงรักมันหัวปักหัวปั๊มขนาดนี้แม่พูดอะไรไม่เชื่อเลย
นี่แม่ วันเกิดหนูเนี่ยแม่เคยให้อะไรหนูบ้างนอกจากเงินอะ แม้กระทั่งตอนที่หนูป่วยเนี่ยขนุนเขายังทำกับข้าวให้หนูกินเลย เขาทำให้หนูเห็นว่าคำว่าครอบครัวเนี่ยมันเป็นยังไงอะคะ
เฮ้ย พี่แบมพี่อย่าไปเลยนะสงสารแม่เถอะนะอย่าไปเลยนะฉันขอร้องล่ะ
ฉันเลี้ยงดูแกมาตั้งแต่เล็กจนโต เหน็ดเหนื่อยเท่าไหร่ไม่เคยบ่น แต่แกกลับไปเชื่อคำพูดของคนที่มันทำกับข้าวให้แกกินแค่ไม่กี่มื้อเนี่ยนะ
แม่ ผมรักลูกสาวแม่จริงๆนะ ไม่ได้มาหลอกแบมสักหน่อย
ที่รัก เราไปกันเถอะค่ะ
ครับ
เดี๋ยวก่อนสิพี่แบมพี่แบม
แบม แบม ตอนนั้น ฉันบอกแกว่าอย่าไปอย่าไป ทำไมแกไม่รู้จักฟัง แล้วตอนเนี้ย แกกลับมาสภาพนี้ คงจะลำบากกลับมาสินะ
หนูรู้สึกผิดแล้วอะแม่ หนูขอโทษนะ ถือว่าแม่ เห็นแก่หน้าหลานก็ได้ แม่คงไม่อยากให้หลานอะ ต้องไปนอนอยู่ข้างถนนใช่ไหมคะ
แม่ ดูสิ หลานร้องไห้ใหญ่เลยอะ ให้พี่แบมเข้ามาในบ้านก่อนนะ เนาะ พี่แบม เดี๋ยวเข้ามาในบ้านก่อนนะ ตอนนี้แม่ยังโกรธอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวแม่ก็หายเนาะ รู้หรือเปล่าว่าแม่ทำความสะอาดห้องพี่ทุกเดือนเลยนะ แม่ยังรักแล้วก็คิดถึงพี่อยู่นะ
ลองชิมฝีมือหนูดูนะคะ
น่ากินมากเลยพี่แบม
อ๋อ พอดีว่า หนูโดนมีดบาดตอนหั่นผักอะค่ะ
กินข้าวเถอะ จริงๆลูกแก ก็น่ารักดีนะ ส่วนตัวแก กินข้าวเยอะๆนะ ผอมเกินไปละ
มุก จะเอายาให้แม่เหรอ เดี๋ยวพี่เอาให้ แม่คะ กินยาก่อนนะคะ น้ำค่ะ แม่เมื่อยไหม งั้น เดี๋ยวหนูนวดให้แม่นะ เอ่อ แม่ ทะเบียนบ้านนะคะ อยู่ไหนเหรอคะ
ถามทำไมเหรอ
อ๋อ พอดีว่า หนูอยากจะเอาชื่อลูกอะค่ะ เข้าไปอยู่ในทะเบียนบ้าน
อ๋อ ก็อยู่กับแม่เนี่ยแหละ
ที่รัก ที่รักไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวพอฉันได้ทะเบียนบ้านกับโฉนดที่ดินมาเนี่ย ฉันจะรีบเอาไปใช้หนี้แทนคุณเลยนะ
พี่แบม นี่พี่อย่าบอกนะ ว่าที่พี่กลับมาที่นี่เนี่ย เป็นเพราะว่าพี่จะมาเอาบ้านแม่
ก็แล้วยังไงอะนี่มันเป็นบ้านแม่ของฉัน ฉันจะทำอะไรมันก็เรื่องของฉัน
แล้วพี่ไม่กลัวแม่เสียใจหรือไง
นี่ แล้วตอนที่แม่ขัดขวางความรักฉันกับขนุนเนี่ย แม่ไม่กลัวฉันจะเสียใจบ้างเหรอ
แต่ว่าตอนนี้แม่ป่วยหนักอยู่นะพี่ ถ้าพี่จะเอาบ้านหลังนี้ไปใช้หนี้ให้สามี แล้วแม่จะไปอยู่ที่ไหน พี่ไม่คิดเรื่องนี้บ้างเลยเหรอ
ใช้หนี้ ใช้หนี้อะไรเหรอ
แม่คะ พี่แบมเขาจะเอาบ้านของแม่
นี่มุก มุกยังมองพี่เป็นคนแบบนั้นอีกเหรอ พี่รู้นะ ว่าที่ผ่านมาเนี่ยพี่ทำไม่ดีกับมุกไว้เยอะ พี่แค่อยากใช้ชีวิตอยู่กับมุก แล้วก็แม่นะ
แต่ว่าพี่แบม
มุก พี่แบมอ่ะ เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วนะ ตอนนี้เขาเป็นคนดีแล้ว วันนี้ยังมานวดให้แม่ แล้วก็เอายาให้แม่กินด้วย
แต่แม่ พี่แบม
แม่ แม่เป็นอะไรไหมคะไปพักไหม
ไหวจ้ะ
นี่มุก พี่รู้นะว่ามุกไม่พอใจที่พี่เป็นแบบนี้เนี่ย แต่ตอนนี้ต้องคิดถึงสุขภาพร่างกายของแม่ด้วยสิ ยิ่งแม่ไม่สบายแบบนี้เนี่ยอย่าไปพูดอะไรให้แม่ไม่สบายใจเพิ่มไปอีกสิ แม่ ที่ผ่านมา หนูขอโทษนะคะ หนู ขอโอกาสอีกรอบนะคะ
แค่แบมคิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แม่ก็ดีใจแล้วล่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ แม่เอาทะเบียนบ้านให้เลย
หนูรักแม่นะคะ อ่ะนี่ได้มาแล้ว
นี่มันโฉนดปลอมนี่แบม
เป็นไปไม่ได้อ่ะ มันจะเป็นของปลอมได้ยังไงอ่ะ
ทำไมเรื่องเล็กแค่นี้ยังทำไม่ได้อะโง่จังวะ
ไม่จริงอ่ะเป็นไปไม่ได้มันไม่ใช่ของปลอมอ่ะ หรือว่า มุกแน่ๆเลยมุกเป็นคนทำแบบนี้แน่ๆเลย ไม่เป็นไรนะฉันจะไปคุยกับมันให้รู้เรื่องเลย
แบมจะไปคุยกับใครเหรอ
นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะคะแม่ ทำไมโฉนดนี้มันเป็นของปลอมอ่ะ
แม่คะ แม่จะยกทะเบียนบ้านให้กับพี่แบมจริงๆหรอ คือเมื่อกี้มุกได้ยินพี่แบมคุยโทรศัพท์กับพี่หนุนน่ะ ว่าเขาจะมาหลอกแม่ ให้แม่ยกทะเบียนบ้านให้ แล้วก็ จะเอาบ้านไปขาย เพื่อใช้หนี้ให้กับพี่หนุนน่ะ
ฮะ นี่ นี่แบมมัน ยังไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆเหรอเนี่ย ต้องสั่งสอนหน่อยละ
มุกว่า เราควรจะให้โอกาสพี่แบมนะแม่ ดูซิว่าเขาจะกลับใจได้หรือเปล่า
แม่ครับโฉนด
หุบปาก ฉันไม่ใช่แม่นาย และฉันไม่เคยยอมรับความสัมพันธ์ของพวกแก แล้วแม่ก็ไม่คิดเลยนะ ว่าแบมจะหลอกครอบครัวตัวเองเพื่อไปเอาใจผู้ชายคนนี้
แม่ก็หลอกหนูเหมือนกันนี่คะแม่เอาโฉนดปลอมมาให้หนูอ่ะ
ถ้าอย่างนั้น เราก็คงจะช่วยอะไรไม่ได้แล้วล่ะ จากนี้ไป เราตัดขาดความสัมพันธ์การเป็นแม่ลูกกัน ฉันจะไม่ยุ่งเรื่องอะไรของแกทั้งนั้นแล้วแกก็ไม่ต้องกลับมาบ้านนี้อีก
ตัดขาดความสัมพันธ์กันเหรอคะ แม่ต้องคิดด้วยนะคะ ว่าถ้าตอนแม่แก่ไปเนี่ยใครจะเป็นคนดูแลแม่ แม่จะหวังให้ลูกเลี้ยงคนนี้ดูแลแม่เหรอ หนูเป็นลูกแท้ๆของแม่นะส่วนคนนี้มันเป็นแค่คนนอก
เป็นคนนอกแล้วยังไง อย่างน้อยๆคนนอกแบบมุกก็ไม่เคยเอาทรัพย์สมบัติของแม่ไปใช้หนี้ให้ผู้ชายคนอื่น
ใจเย็นก่อนนะแม่ ตอนนี้แม่ไม่สบายอยู่นะ พี่แบม ที่ผ่านมาเนี่ยแม่เป็นห่วงพี่มากเลยนะ ทำไมพี่ถึงทำแบบนี้กับแม่ล่ะ
มันก็ธรรมดาอยู่แล้วนี่แม่เป็นห่วงลูกอ่ะมันก็เป็นเรื่องปกติ
พี่ใจเย็นนะ พี่จะทิ้งทุกอย่างเพื่อผู้ชายคนนี้อ่ะ มันไม่คุ้มหรอกนะพี่
ก็แล้วยังไงอ่ะ ฉันรักเขา ฉันไม่ใช่แค่จะเอาโฉนดที่ดินให้เขานะ ถ้าต่อจากนี้ไปนะ ฉันได้มรดกมา ฉันก็จะแบ่งให้เขาครึ่งหนึ่งด้วย ฉันกับขนุนเนี่ย เราสองคนรักกันมาก ไม่มีใครมาแยกเราสองคนได้หรอก
ฝันไปเถอะ อย่าว่าแต่โฉนดบ้านหลังนี้เลย แม้แต่เงินแค่บาทเดียว แกก็จะไม่มีวันได้จากฉันไป เพราะว่าสมบัติทุกอย่างของฉัน ฉันจะยกให้มุกคนเดียว
อะไรนะแม่ แม่จะยกทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้กับลูกเลี้ยงแม่เนี่ยนะ
ถึงตอนนี้เนี่ยแม่ก็ยังจะปกป้องมันอีกเหรอ มันเป็นแค่ลูกเลี้ยงนะแม่หนูเป็นลูกแท้ๆของแม่นะ
ใช่แม่ พวกเราสามคนต่างหากอะที่เป็นครอบครัวเดียวกัน
หุบปาก ต่อจากนี้ไป เราตัดขาดจากกันฉันจะไม่ช่วยเหลืออะไรแกอีกทั้งนั้น มุก เข้าบ้าน
มุกมุกมุกเดี๋ยวก่อนสิ มุกช่วยคุยกับแม่ให้หน่อยสิว่าเมื่อกี้อ่ะพี่ไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นนะมุก
ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย แม่ให้ความรักกับพี่ แต่พี่ไม่เห็นค่ามันเองนะ การที่เรามีความรักได้ เราก็เลิกรักได้เหมือนกัน ตอนนี้เนี่ย ไม่มีใครช่วยเหลือพี่ได้นอกจากตัวพี่เองแล้วนะ
อ๋อ ไม่มีใครรักก็ไม่เห็นเป็นไรเลย ความรักแบบนี้ฉันไม่ต้องการหรอก อย่างน้อยฉันก็มีคนที่ฉันรักอยู่เคียงข้างฉัน ที่รัก งั้นเรากลับบ้านกันดีกว่าเนาะ
ไม่ต้องมาจับตัวผม ตอนนี้คุณไม่เหลืออะไรแล้วหรอกแบม คุณจะไปไหนคุณก็ไปเลยนะ คุณไปให้พ้นหน้าผมเลย
คุณพูดอย่างนี้ได้ยังไงอะ ฉันทิ้งครอบครัวเพื่อมาหาคุณนะ แล้วคุณจะทิ้งฉันไปอีกคนเหรอ ที่ผ่านมานี่คุณไม่เคยรักฉันเลยเหรอ
ใช่ ผมไม่เคยรักคุณเลย ผมรักเงินคุณต่างหากล่ะ